ขอชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ที่ให้ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตรวจรายชื่อ นะครับ ข้างในเนี่ยเขารายชื่อเสียเวลาเลยครับ นะครับเจ้าหน้าที่บอกพี่น้องประชาชนได้กลับบ้าน
คุณทศพลบอกว่าเราไปที่สายไหมใช่ไหมตอนนี้น่าจะไม่เกิน2 นาทีเอกสารจะเสร็จแล้วเรามาติดที่หน้าประตูแล้วเราจะออกเดินทางจาก
มีกลับมาเลือกตั้งไหมไม่งั้นเราจะย้อนกลับและท่านจะได้โทษหนักกว่าเดิมนะครับ ช่วยจัดกระบวนเลยครับพี่น้องขึ้นรถประจำรถของทุกท่านเลยนะครับ ขึ้นประจำรถของทุกท่านนะครับขอให้รถเครื่องใหญ่นะครับ
ขณะนี้เรารอหนังสืออยู่ เรารอหนังสือที่ทางส่วนของดูแลการเลือกตั้งนี่นะครับกำลัง